บัญชีก็แค่นี้ EP 12 นะคะ ก็มาดูในฝั่งหนี้สินกันต่อนะคะ วันนี้จะพาดูฝั่งหนี้สินไม่หมุนเวียนค่ะ ในตัวอย่างนี้ตัวเลขอยู่ที่ 50 นะคะ ประกอบด้วยเงินกู้ยืมระยะยาวจากสถาบันการเงินค่ะอยู่ที่ 10 นะคะ บัญชีตัวนี้นะคะก็จะหมายถึงที่เวลากิจการมีโปรเจกต์นะคะ ไม่ว่าจะซื้อที่ดินอาคารเครื่องจักรนะคะ แล้วเราจะต้องมีเงินลงทุนก้อนหนึ่งนะคะ ที่เราออกเอง แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องไปขอยืมสินเชื่อจากธนาคารที่เราใช้บริการอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีการทำสัญญากัน 5 ปี 7 ปีแล้วแต่ตกลงกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เนื่องจากอายุเขานะคะในการจ่ายชำระเนี่ยเกิน 1 ปีนะคะ เราก็จะมา grouping ไว้อยู่ในบรรทัดที่ชื่อว่าเงินกู้ยืมระยะยาวจากสถาบันการเงินนั่นเองค่ะ อยู่ในหมวดของหนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะหนี้สินตามสัญญาเช่าค่ะ ต้องตัวนี้นะคะต้องไปดูคำนิยามใน TFRS เบอร์ 16 ด้วยนะคะ ว่านิยามเป็นยังไงนะคะ เราจะบันทึกไว้ในหนี้สินตามสัญญาเช่านะคะ ตัวเลขในตัวอย่างนี้อยู่ที่ 20 นะคะ ต่อมานะคะ เงินกู้ยืมจากกรรมการค่ะ อยู่ที่ 30 นะคะ เงินกู้ยืมจากกรรมการตัวนี้นะคะ มีประเด็นนิดนึงนะคะ ถ้าในงบไหนนะคะ มีตัวเลขตัวนี้สูงสูงสูงมากๆเลยนะคะสรรพากรก็จะค่อนข้างจะเพ่งเล็งตัวเลขตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันมีที่มาที่ไปอยู่ในนี้ที่สรรพากรเขารู้ดีค่ะ แล้วเขาก็จะเข้ามาตรวจสอบเรานะคะ โอเคค่ะ วันนี้ EP 12 พาดูฝั่งหนี้สินไม่หมุนเวียนคร่าวๆตามนี้ก่อนนะคะ